สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนชาว YouTube คลิปนี้มาอยู่กับอาจารย์หน่อยอีกคลิปครับ พลังสี่สิบ ช่วยบทครับ นู่นรถเก๋งเขาเข้าบ้านพักไม่ได้ครับนี่บ้านพัก รถเกรดไม่มีใครขับครับวันนี้ใช้แมคโครอย่างเดียวมันก็ ไม่เสมอแล้วบดไปก็ มีสูงมีต่ำนะครับมันไม่เหมือนรถเกรดปาดเนาะ โอ้ ดูฟ้าฟ้าตู้ไปรษณีย์สะเทือนเลยครับ <laughs>
เรื่องยาว
เอารถเกรดมาเกรดซอยนะไป เห็นว่ามันบ่เรียบ
โอ้ยโอ้ยไฟเฮ็ดนั่น
<laughs>
จะหันไปทางหน้าจะหันใบมีดจะหันไปทางหลัง
โยกกันได้ขึ้นก็บ่มีแนวแม่นด้วยกันบ่
จำปั๊บจังซี่นี่ต้องต้องที่โอเคอยู่นี่ ไอ้จังซี่เลยล่ะเงี้ย
ติดบ่ภาคบ่
เงี้ย เออ
บ่ได้จิ้มผันไหลบ้านน้ำเนาะเวลาขับเนาะ
เออ
ขับดูขับประจำ
ก็ประจำอยู่ โอ้ มันเกินไปปวดหัวมัน ยกขึ้นยกลง
อืม คลิปนี้ขอให้ดูรถบดอย่างเดียวครับเพราะว่า รถเกรดไม่มาวันนี้ พี่จิมไม่มารถเกรดมาแต่คนขับไม่มา แต่จะขับไปเอาไปจอดเฉยๆก็ยังยากอยู่ครับจะให้มาเกรดเนี่ยก็ไม่ได้หรอกทำไม่ได้ครับ อย่าไปยำอะไรเด้อลูกพี่ ทอเพี้ยวๆเลยเด้ออยู่หันน่ะ นี่นี่มองเห็นขาวๆนี่ครับนี่ นี่ท่อเลยนะนี่มันได้ระดับแล้วครับนี่นี่ขาวๆนี่นะครับ ไม่ไม่ใช่ว่า <coughs> ดินเยอะนะ มีแต่ท่อล้วนๆเลยนะครับเนี่ย สายน้ำมันหลุด สายเหล็กหลุดครับ สายอะไรกลับ เวลาสะเทือนมากๆมันหลุด นี่แหละครับ ความยากของการทำงาน มันก็ไม่ยากแต่ว่ามันเก็บรายละเอียดไม่ได้ครับนะอย่างนั้นนะ เหลือไว้นะ พอ ช่างเทศบาลเขามาเห็นเขาก็ไม่อยากให้ เหลือไว้ครับเขาอยากให้บดให้ได้หมดนะเขาก็อยากได้ดีเนาะ ก็ เห็นใจกันหมดนั่นแหละครับ เราก็อยากทำให้ดีที่สุด นี่อย่างนี้มันก็เข้าไม่ถึงครับ รถบดมันเข้าไม่ได้ เข้าด้านข้างก็ไม่ได้อย่างนี้มันก็มีอุปสรรคนะครับ <coughs> มีเสาไฟ เออนี่นี่มัน หาว่าคืนแล้วคืนแล้วนั่นบ่พัก <laughs> คืนบ่พักแล้ว อย่างนี้มันก็เก็บได้ครับถ้า จังหวะมันได้ เอาข้างเข้าแบบนี้ เออ <coughs> ต้องใช้ไมโครขวดช่วยแต่ว่ามันก็ไม่แน่นเหมือนรถบดหรอก พี่จิมเอ้ยอยู่ไหนเนาะน้องๆคิดถึงแล้ว มาได้แล้วไปติดลมอยู่ทางไหนเนาะ แล้วไปเกต ทางชั่วโมงสองชั่วโมงจนเบิดมือ พวงมาลัยก็หนักนะครับ ก็ <laughs> มันเลี้ยวไม่ไปครับ <coughs> ปั๊ม ปั๊ม หรือโรเตอร์ หรือ ตรง ตรงไหนมันเสียบ่ มันก็เลยหนักครับ พวงมาลัยหมุนไปครับ แต่ว่า มันไม่เลี้ยวตาม คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ